สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมบัญชาชุมชัยเวชในเดินหน้าประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะเดินหน้ากระทรวงการคลัง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นกระทรวงเศรษฐกิจสำคัญอีกหนึ่งกระทรวงเราได้พูดถึงผลงานในแต่ละกระทรวงที่ผ่านมารวมถึงโจทย์สำคัญในปีนี้และอนาคตสำหรับการทำงานของกระทรวงสายเศรษฐกิจหลายแห่งนะครับกระทรวงการคลังสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญมาตรการทั้งในส่วนที่จะต้องออกมาเพื่อดูแลทั้งเฉพาะหน้าระยะกลางรวมถึงผลที่ต้องการทำงานกันในระยะยาวถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับวันนี้เรามากันที่กระทรวงการคลังพบพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนที่ติดตามเดินหน้าประเทศไทยจะได้ยินได้ชมกันต่อไปนี้นะครับกับคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ
ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับเราเปิดมาสำหรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยก็มีคนตั้งความหวังสำหรับเศรษฐกิจไทยในปีนี้ไว้เหมือนกันว่าควรจะขับเคลื่อนต่อไปให้ได้แม้ว่าเราจะยังมีปัจจัยหลายอย่างอยู่แต่ผมถอยกลับไปในปี ห้าแปดนิดหนึ่งครับโจทย์ที่เป็นปัญหาของกระทรวงการคลังและได้ดำเนินการไปแล้วมีอะไรที่เด่นๆบ้างครับ
เอาเริ่มจากหลัก
ครับ
หลักสักก่อน หลักที่กระทรวงการคลังเนี่ย ทำอยู่เนี่ยมีอยู่สองหลักใหญ่
ครับ
นะครับ หลักที่หนึ่งคือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ นะครับหลักที่สองคือการปฏิรูป
ครับ
นะครับ ในเรื่องขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยคือส่วนซึ่ง คนส่วนใหญ่จะรู้สึกได้
ครับ
นะครับซึ่งเราแบ่งเป็นสองเรื่องนะครับเป็นเรื่องระยะสั้นกับเรื่องระยะยาวนะครับ
ครับ
ระยะสั้นเนี่ยจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ เติมลงไปนะครับใน sector ซึ่ง ลำบากนะครับหรือว่าในภาคอุตสาหกรรมใดที่ อาจจะประสบผล
อืม
หรือ มีปัญหาในอนาคต
อืม
นะครับซึ่งอันนี้คือคือส่วนที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ใน sector ของระยะยาวเนี่ยเราก็จะพยายามทำสิ่งซึ่ง จะเป็นอนาคตของประเทศ
อ๋อ
เป็น ความยั่งยืนระยะยาวนะครับของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาในเรื่องที่หนึ่งว่าระยะสั้นในการขับเคลื่อนของเราเราทำอะไรบ้างในปีห้าแปดเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ยตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆเราเห็นชัดนะครับว่าภาคเกษตรกร มีปัญหา
ครับ
นะครับเราเห็นนะครับว่าภาค เอส เอ็ม อี มีปัญหา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลย สิ่งที่เราทำก็คือว่าเติมเงินลงไปในทั้งสองภาคนี้ นะครับเราจะเห็นนะครับว่าเราเติมเงินลงไปในกองทุนหมู่บ้าน
ใช่ครับ
เพื่อให้กระจายไปสู่
ชุมชนหมู่บ้านต่างๆครับ
ชุมชนหมู่บ้านและก็เกษตรกรนะครับ เงินลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเราเติมลงไป หกหมื่น ล้าน นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ได้เริ่มใช้นะครับขณะนี้เนี่ยยังใช้ได้ไม่หมดดี
อ๋อ
เพราะว่ามีบางหมู่บ้านเนี่ยนะครับยังไม่สามารถอัปเกรดตัวเอง
อ๋อ
จาก C
ขึ้นมา
ขึ้นมาเป็น B กับ A เพราะเราให้แต่ B กับ A เพราะว่า
ถูกครับ
เราไม่ต้องการให้กับหมู่บ้านซึ่ง ให้ไปแล้วเงินมันศูนย์
อืม
นะครับเราต้องการให้หมู่บ้านซึ่งมีความเข้มแข็งแล้วเอาเงินเหล่านี้ไปใช้
ครับ
แล้วก็ชุมชนเอาไปใช้นะครับอันนี้ดอกเบี้ยไม่มี
ดอกเบี้ยก็ไม่มีด้วย
ไม่มีดอกเบี้ยให้เขาไปใช้นะครับ
ครับ
ขณะนี้ที่กำลังเร่งอยู่ก็คือว่าเร่งให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองนะครับอัปเกรดจาก C ขึ้นมาเป็น B ให้ได้
ครับ
ซึ่งมีหลายหมู่บ้านที่พอจะทำได้ซึ่งเมื่อทำได้เงินเหล่านี้ก็จะใช้ให้หมดเงินอันนี้เนี่ยเราขยายตั้งใจตอนแรกตั้งใจว่าจะให้หมดสิ้นปีที่แล้วแต่ตอนนี้เราขยายไปให้ถึงมีนา
อ๋อ
นะขยายถึงมีนาซึ่งจะให้เขาเนี่ยมีโอกาสปรับตัวแล้วก็ได้ใช้เงินนี้อีกนะครับ อีกส่วนหนึ่ง ที่เราลงไปที่พยายามผลักดันในในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ตำบลละห้าล้าน
ใช่ครับ
ซึ่งมหาดไทยรับไปทำ
ถูกครับ
แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่า จุดประสงค์เขาต้องการให้ชุมชนเองเป็นคนคิดโครงการ
อืม
เพราะฉะนั้นพอชุมชนคิดโครงการเขามีขบวนการในการทำ เนี่ยก็ต้องขึ้นมาอีกที
ถูก
นะครับทำขึ้นมาให้ approve approve แล้วลงไป ไล่ไปไล่มาเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเลื่อนเหมือนกัน
ก็ต้องเลื่อนไปอีก
เลื่อนไปมีนาเหมือนกัน
เป็นมีนาคมเหมือนกันอ่า
ครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะจะทำได้สำเร็จในในช่วงนั้นแล้วก็มีเรื่องของ เงินงบประมาณนะครับของเงินซึ่งแต่ละหน่วยงานเนี่ยใช้เนี่ย ขนาดเล็กหนึ่งล้านบาท
อ๋อ
นะครับเราบอกว่าให้เร่งใช้ให้จบ
ครับ
นะครับ เราไปตั้งไอ้งบประมาณขึ้นมาให้เขานะครับบางส่วนเป็น งบ ของห้าเก้าอยู่แล้วก็ให้เขาเร่งเร่งเอามาใช้อีกบางส่วนเป็นงบกลาง
ถูก
เราบอกว่าอ้าวพวกคุณเนี่ย มีเงินเหลืออยู่นะครับมีโครงการที่ทำแล้วเนี่ยถูกตัดไปตอนนี้มีเงินให้พวกคุณรีบมาทำถ้าโครงการทำให้เสร็จ ทำเสร็จได้ก็รีบทำซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนซึ่งกระจาย นะครับ งานออกไปสู่ต่างจังหวัดเพราะว่า ละล้านโครงการละล้านเนี่ย ไม่เกินล้านเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กที่จะที่จะรับงานก็จะให้กระจาย
เม็ดเงินออกไป
เม็ดเงินออกไปอันนี้ก็เป็นอันแรกที่เราทำเสร็จแล้วเราก็มาช่วย เอส เอ็ม อี อย่างที่ว่า กลุ่ม เอส เอ็ม อี เราก็ให้ soft loan ไป ซึ่งปรากฏว่าฮอตมากนะครับเราให้ไปแสนล้าน ยังไม่ทันหมดโครงการเลยนะครับ หมดแล้ว
ไม่พอเลย
นะรัฐบาลก็เลยบอกเออถ้าอย่างนั้นเติมลงไปให้อีกสักห้าหมื่นนะครับซึ่งเพิ่งทำลงไปแต่ว่าเที่ยวนี้ ให้ วงเงินเล็กหน่อย
อ๋อ
นะครับให้รายหนึ่งไม่เกิน สิบล้าน
สิบล้าน
เดิมมันเป็นห้าสิบ ห้าสิบล้านทีนี้ให้ไม่เกินสิบล้านเพื่อให้กระจายให้กับรายเล็กได้มากขึ้น
ใช่ครับ กระจายมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราใช้กับโครงการ ขนาดเล็ก
ครับ
แล้วก็ ใช้กับโครงการเร่งด่วนที่เราทำแต่ว่าสำหรับส่วนระยะยาวนะครับทำว่าทำอะไรบ้าง ส่วนระยะยาวเนี่ยจริงๆต้องมาจากเรื่องการลงทุน
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างประเทศเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้ลงทุนมานานพอสมควรโดยเฉพาะภาคเอกชน
ถูกครับ
นั่นคือเหตุผลที่ประสิทธิภาพการผลิตของเราเนี่ยอ่อนด้อยไป
นะฮะ
และก็มีผลต่อการส่งออกของเราด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทางรัฐทางภาครัฐเองก็จะเน้นเรื่องการลงทุนสำหรับภาคระยะยาวซึ่งมีของเอกชน แล้วก็มีของภาครัฐ
อ๋อ
นะครับจะพูดถึงภาครัฐก่อนภาครัฐทำมานานแล้วไอ้เมกะโปรเจกต์ที่เราอยากจะทำเนี่ย
ทำมานาน
เราก็ยังขับเคลื่อนกันอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่ามันช้านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าขับเคลื่อนให้เร็วขึ้น
ครับ
เราออก พี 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 Fast Track
ครับ
นะครับเพื่อจะทำให้การเดินโครงการระหว่างภาครัฐและเอกชนเร็วขึ้น
เร็วขึ้นฮะ
จาก ยี่สิบ เดือนเหลือ แปด เดือน
โอ้
ซึ่งอันนี้ทางทางทางคอรอมอได้อนุมัติไปแล้วแล้วก็เดินมี ห้าหก โครงการเนี่ยเดินอยู่ในในประเภทนี้นะครับ นอกจากนั้นเราก็ ตั้งไอ้ Future Fund
ใช่ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้เอกชนสามารถเอาเงินมาลง นะครับเพื่อสร้างเมกะโปรเจกต์ได้
ครับ
การทำอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้ไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินภาครัฐ
โอ้
อย่างเดียว
อ่าฮะ
นะครับทำให้เขาสามารถที่จะ ทำโครงการได้จำนวนเยอะโดยใช้เงินของเอกชน
ด้วย
เราต้องต้อง ทราบว่าอย่างนี้ว่า
ครับ
ณขณะนี้เนี่ยภาคเอกชนเนี่ย มีเงินเนี่ย
ใช่
ค่อนข้างเยอะ
ไม่ได้ลงทุนมานาน
ไม่ลงทุนมานานมีเงินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งซึ่งเอาภาคเอกชนมาช่วยรัฐในการลงทุนเมกะโปรเจกต์
อ๋อ
นะครับ
ครับ
สำหรับภาคเอกชนเองที่จะลงทุนเนี่ยรัฐพยารัฐบาลก็พยายามส่งเสริมแล้วก็ออกมาตรการหลายๆอย่างที่จะช่วยให้เขาสามารถลงทุนได้ เราขนาดประกาศว่าปีนี้เป็น ปีแห่งการลงทุนของประเทศไทย
ปีแห่งการลงทุนประเทศไทย
เราย้ำอย่างนั้นเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เรามาตรการที่เราให้ไม่ว่าจะเป็น บี โอ ไอ
ครับ
นะที่ออกมามาตรการเยอะแยะเลย นะครับออกมาไอ้ New Cluster สิบอันอะไรที่ไม่อะไรพวกนั้นซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เป็นอนาคตแล้วสิทธิประโยชน์ให้มหาศาล นะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้ บี โอ ไอ กระทรวงคลังก็ทำให้ด้วย
ครับ
คือถ้าใครลงทุนในปีนี้ สามารถเอาเงินลงทุนนะครับ มาหักภาษี นะครับหักค่าเสื่อมได้สองเท่า การหักค่าเสื่อมสองเท่าหมายถึงอะไร
ครับ
หมายถึงว่ารัฐบาลออกเงินในการลงทุนให้คุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้
เพราะว่าอัตราภาษีเราคือยี่สิบ
ใช่ครับ
ปกติคุณหักเท่าเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณหักได้เท่าหนึ่งก็แสดงว่ารัฐบาลออกให้คุณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไง
ถูกอืม
เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราบอกว่าเป็นสิ่งที่จูงใจ
ครับ
นะครับให้เอกชนเริ่มคิดเริ่มที่จะลงทุน นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากสิทธิประโยชน์ที่เราให้แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ยังไปเน้นเรื่องการ ทำให้การทำธุรกิจสะดวกขึ้น
อ่า
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องภาษีอย่างเดียว
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากจะตั้งธุรกิจจะทำธุรกิจ
อืม
มีความยุ่งยากในการ
ตั้ง
ตั้งจากภาครัฐเนี่ยอันนี้ไม่ใช่
เขาก็ไม่อยากลงทุน
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่าเรา เอาทุกหน่วยงานซึ่งเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะฮะการจดทะเบียนอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ครับ
จนกระทั่งถึงล้มละลายเลยนะฮะ เอามาคุยกันนะครับแล้วทุกคน รับเป้าหมายไป
ครับ
นะครับโดยตั้งเป้าหมายว่า ในปีหน้าในการประเมินจาก World Bank เนี่ย
ครับ
ความสะดวกในการทำธุรกิจของประเทศไทยจะต้องดีขึ้น
ดีขึ้นเท่าไหร่ครับ
จริงๆตั้งเป้าไว้เยอะแต่ว่า <laughs> ถ้าพูดตอนนี้เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกว่า
ทำได้อะไรเงี้ย
เรา มากเกินไปแต่ว่าดีขึ้นแน่นอน
ดีขึ้นแน่นอน
ดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าทุก หน่วยงาน มีเป้าหมาย
ครับ
นะครับที่จะต้องทำ นะครับแล้วก็ทำกันเยอะแล้วนะฮะทางกระทรวงคลังเองก็มีเรื่องเป้าหมายของความสะดวกในการชำระภาษีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ
จ่ายง่ายขึ้นคล่องขึ้น
กระทรวงพาณิชย์เขาก็มีเรื่องการสะดวกในการจัดตั้ง business จัดตั้งธุรกิจ
ครับ
ครับทาง กระทรวงยุติธรรมก็ยังมีเรื่องการ บังคับคดีอะไรต่างๆโอ้โหทำกัน
ทำได้เร็วขึ้น
ทุกอย่าง
ครับ
สมบูรณ์ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เสริมให้ประเทศไทยอยู่ในภาพลักษณ์ที่สามารถที่จะลงทุนได้
โอ้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะเนี่ยครับ
นะครับ อันนี้คือคือภาพของประเทศไทยในการขับเคลื่อนของ ของเราที่ขับเคลื่อนมาประเทศไทย ซึ่งอันนี้เนี่ยเราคิดว่า หลังจากที่เราลงสิ่งเหล่านี้ออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นสิ่งซึ่งเป็นพื้นฐาน นะครับที่จะทำให้ประเทศไทยโตต่อได้แต่ทั้งหมด มันก็ต้อง ไม่ใช่ภาครัฐอย่างเดียว
ถูกครับ
เราต้องอาศัยภาคเอกชน เอกชนเองจะต้องเข้ามาช่วยขับเคลื่อน นะครับหลังจากที่ภาครัฐเอื้อประโยชน์แล้วก็สร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้
ไว้เรียบร้อยแล้ว
ให้แล้วเขาต้องมา ขับเคลื่อนแล้วก็ใช้ประโยชน์นะครับ
ใช้ประโยชน์ ครับ
มองถึงข้างหน้าแล้วก็ใช้ประโยชน์ เราเองขณะนี้เห็นถึงความสำคัญนั้นนี้ก็ได้มีการตั้ง คณะกรรมการร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชนเป็นกลุ่มๆนะที่เราเห็นข่าวมาเมื่อ
เอกชน ใช่ สิบสองกลุ่ม
สิบสองกลุ่มส่วนนี้ก็พยายามอาศัยเนี่ยศักยภาพของเอกชนเนี่ย
ครับ
มาช่วยขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อให้ประเทศไทยสามารถเดินเดินหน้าเข้าไปได้
ครับ
เราเองเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าประเทศไทยจะเดินหน้าได้ ด้วยภาครัฐอย่างเดียว
ครับ
นะครับประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปได้ ต้องภาครัฐร่วมกับเอกชนและก็ร่วมกับ ประชาชน
ประชาชน
นะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ในโครงการประชารัฐนะครับซึ่งท่านนายกได้พูดมาหลายครั้งแล้วว่าทำอย่างไรทุกคนทุกภาคส่วน เข้ามาร่วมกันและก็ขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกัน
ครับ
นะครับมีจุดมุ่งหมายเดียวก็คือทำให้ประเทศไทยดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนขับเคลื่อน
ครับ
ทีนี้ส่วนที่สองคือส่วนของการปฏิรูป
การปฏิรูปนะครับก็จะเป็นส่วนสุดท้ายตรงนี้ครับ
นะครับ ถามว่าเราทำอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ การปฏิรูปใหญ่ๆเนี่ยที่กระทรวงคลังทำนะครับก็มีสองเรื่องใหญ่เลย นะครับ ที่เรา เพิ่งออกข่าวไปก็คือเรื่อง e-payment national e-payment ซึ่งอันนี้จะเปลี่ยนโปรไฟล์ประเทศเลยนะการชำระเงินประเทศจะเปลี่ยนไป
e-payment ครับ
เงิน ของประเทศจะประหยัดไปได้อีกประมาณปีละประมาณแสนล้าน
ปีละแสนล้าน
ปีละแสนล้านนะครับจากการที่ พิมพ์เงินขนเงิน
ผลเงิน
เงินสดทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนเป็นการใช้อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ซึ่งโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ดีในที่สุดแล้วมันจะทำให้สามารถ จดทะเบียนผู้ซึ่ง
ครับ
มีรายได้น้อยแล้วเราต้องการส่ง สนับสนุนหรือว่าต้องต้องสนับสนุนเขาให้ให้เขาได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบางอย่างจากภาครัฐเนี่ย
ครับ
ก็จะสามารถจดทะเบียนเหล่านี้ได้
อ่าฮะ
นะครับขณะเดียวกันการ เก็บภาษีของภาครัฐเองก็จะดีขึ้น
ก็ดีขึ้น
ครับเอกชนสะดวกทุกคนสะดวกในโครงการนี้เป็นโครงการที่ที่จะทำให้ประเทศเนี่ยเปลี่ยนจาก
ครับ
ระดับหนึ่งไปเข้าสู่อีกระดับหนึ่งได้
ระดับหนึ่ง
นะครับ อีกอันหนึ่งที่เราทำก็คือว่าเพิ่งออกไปเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้เอง
ไม่กี่วันนี้
ก็คือส่งเสริมให้เขาใช้บัญชีเดียว
บัญชีเดียว
ครับ
ครับ
เอ่อเราต้องยอมรับนะครับว่า ประเทศไทยเองนะครับผู้ทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
มีจำนวนหนึ่งซึ่ง ยื่นภาษีไม่ค่อยตรง
อืม
เหตุอาจจะเนื่องจากทำบัญชีไม่ค่อยเป็น
ครับ
นะครับเหตุอีกอันหนึ่งว่าหลังจากทำไม่ค่อยเป็นหลังจากทำเป็นแล้วก็ยังกลัว ว่าจะถูกเช็ค
ถูกต้องตรวจสอบย้อนหลัง
ตรวจสอบย้อนหลัง พอเราเข้าใจถึงอันนี้เนี่ยนะครับเราก็ออกกฎหมาย
ครับ ครับ
เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้คือไม่ตรวจเขาย้อนหลัง
ครับ อ่าฮะ
นะครับและพยายามทำให้ทุกคนเข้ามาอยู่ในระบบเดียวกัน
ครับ
ถ้าทุกคนเข้าในระบบเดียวกัน
อ่าฮะ
ก็เกิดความเท่าเทียมเพราะปัจจุบันไอ้คนที่เสียตรง
ใช่
ก็เสียเปรียบคนที่ไม่เสีย
ถูกต้องครับ
นะครับ มีคนเขาพูดถึงว่าเออจะไปขึ้นแวต มีคนก็เสียตรงเขาก็บอกว่าอ้าวตอนนี้ฉันก็เสียแวตก็
เต็มอยู่แล้วนะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ เสียเปรียบไอ้นั่นอยู่เจ็ดถ้าคุณขึ้นผมก็เสียเปรียบมากขึ้นสิ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอันนี้คือทำให้
ครับ ฮะ
คนที่ อยู่ในระบบ
ครับ
นะครับ มีความเท่าเทียม นะครับเพราะว่าทุกคนเข้ามาอยู่ในระบบเดียวกัน
ถูกครับ
นะครับไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำอย่างนั้น
ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าชัดเจนสำหรับทั้งเรื่องการขับเคลื่อนทั้งการปฏิรูปแล้วก็งานในปีห้าเก้าที่จะทำและส่งผลต่อไปในอนาคตนะครับ
ก็ยังมีเรื่องของปฏิรูปภาษี ซึ่งเราก็อยากจะทำนะครับอันนี้ก็ เพื่อสร้างที่จะให้ เกิดความเป็นธรรมกับสังคมนะครับแล้วก็ เพื่อจะให้ภาษีไม่เขย่งกันมาก
ไม่เขย่งกันมาก
ไม่เขย่งกันมากเพราะฉะนั้นทุกอันถ้ามีการเขย่งกัน
ครับ
มาจะเกิด arbitrage ได้
ถูก
ใช่ไหมฮะคุณจะหา arbitrage ได้มาเกิดความต่างมัน
ความต่างเกิดขึ้นแหละ
arbitrage ได้เพราะฉะนั้น ต้องต้องทับปรับเหล่านี้ให้มันให้มันเข้าอยู่ใน
ครับ
เข้าอยู่ในรูปรูปลักษณ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีภาษี ที่ดงที่ดินทั้งหลายนะซึ่งเคยเชลไปนะครับก็จะมาปรับปรุงแล้วก็ทำแต่ว่าในหลักการก็คือว่า
ฮะ
จะทำให้ กระทบ น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
นะครับกระทบกับประชาชนส่วนใหญ่น้อยที่สุดอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของกระทรวงที่จะเดินต่อ
ครับ ก็ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่กระทรวงการคลังนั้นได้ดำเนินงานมาตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วางทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการปฏิรูปทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้การดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือบางอย่างอาจจะส่งผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับและวันนี้เดินหน้าประเทศไทยผมบัญชาชุมชัยเวชกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ